ครับสบายดีพ,พ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองมูลสินดานสำหรับเมื่อนี้ก็อยูบนะอบบนะ่บ้านน้ำผุเนาะอ่าเป็นบุญบังไฟนะบ้านน้ำผุห่างจากบ้านเทามากอะไกลเติบเนาะพี่น้องแต่ตอนนี้กันลังจะไปแห่บังไฟนะพี่น้องกําลังจากที่ให้หน้าให้ตาไปหลายมือนะพี่น้องม่ได้ลงขีดกันพอโทษก๊อปไฟนะ้ำนาะ กับมื่อนี่ยฮะกันทีได้มาถ่ายว่าตอนนี้กำลังแห่มงไพ่ลงเนาะพี่เนะาะบัวม,มากคับทีมง,งานบ้านเอาเลยเนาะประมาณสียก้นมาเป็นเนาะมีบ่อทองในพันเจอแต่กับเบากี้แล้วกัวกนคนในบ้านเนาะเออเบาเจอเบาเจอห้องอะไรเนีะะน่ยกำลังม้วนเนาะ คนเมาพี่น้อง ไฟไปน้อนครับตัวใหญ่เติ๋วนะเนาะมามึงไฟเล็ก <laughs> นาซิมีมึมงไฟใหญ่อยู่บ่มี่เหรอมาบ้นบางหม,ม <laughs> าาื่นนี่ครับบ่มี่เหรอเรื่องว่ามันคือเท่าเท่าท่างไหนเป็นนาแซงเนาะเออพราเจ้าจูดยังไงจูดบังกะเพลกพี่น้อง จูดพัดถัดทีมงานกำลังสเตรียมจูดบังไฟนะพี่น้องงา,า,า,านก็งานนี่งานเกี่ยวกังานนักฆาคนร้ายเถอพี่น้องทีมงานนะพี่น้องแบบใส่เสื้อสีนั่นสีนี้นเป็นกลุ่มเป็นแก้ว <c oughs> ทีมงานเสือเลี้ยงทีมงานเสือขาวมีเบัตรนะพี่นอ้องเดเอากันลงตมเลยพี่น้อง <c oughs> <c oughs> ตอนนี้กำลังเตรียมการเนาะเอาบองไพรเกินแล้วพี่นอ้องอุย้ยเด็กน้อยก็ไลยพี่นอ้องค้นไลยเลยเป็นงานพนร้อมสงการานต์เลยเนาะ <c oughs> นางกลางเดินแล้วพี่นอ้องกลางให้หน้าเลยแดดแห้งเลยโอ้ยตายเลยปอนินเลย ตาโบยังำนีอ่าานงาไหน้่น้องานไหนแล้ว่นองบางทำิ้พี่น้องบางทำิ้จับจูดแล้วพี่น้องจับพร้มกลุ่มไวุ้ตใจยากทำมันนน้องผ้เคลขึ้นละพี่น้องลิปเมก ระยะมันต่ำห่างต้นอน่เนาะนานก็หนกมันสูงกว่าเลยต้นแกห่างไปสันิดน่าแค่นอกาะคือที่น้ำน้ำผ้าหรือว่าจานทำให้เป็นาะนผหอไอ้เนาะเออเขียใหย่เนาะีนอะปนุดใหญ่แะไรสันีนะบ้างสำนีนะประมาณบางไฟหมื่นเนาะใหญ่เลยี่ใช้ล้โลดโอ้ยเขาจะโจริง่ะ ตานผู้ส้มไม่ได้พันเจอเซเว่นเือหันอยกัไปันันเน่งะเพื่อทห็นื่อน่ะเมยมงเาื่อยลงน้ทีมงานลงต้มอะพี่น้องลงเลยร้านนั้นทางห่างมังไฟอยู่นะ ฝนนฮะฝนตกระบาดนี่ฮะกัขอไปสบ้างพอฝนตกเลโอ้ยขอฝนใน้ฝนได้ฝนขาดเลยตอบสนองเร็วนะ่ไมน้ เก็นไปแล้วพี่น้องบางใหญ่แต่เป็นตายตายไปเงินที่เพิ่แล้วพี่น้องย้บออกแล้ว เ,เด็กหน่อยยังไงล่ะ,ะบได้ตายค่าห่างอย่าง,ะางไะ บมกเนนี้แล้วโอ้ยเปลย่ยนยายยยยมยยยซะยยย ียาวลงเลยนะข <c oughs> ้าวได้แล้วผูกเสื้อข้าวนะ่ะเออผูก

น้สร้างแล้วพี่น้องอยกไกระบด้โ้กตโคโอบาทเนี่ก็จอยทับจอยไหม ซีขึ้นมาเลย ก็ไม่แต่ล่างอ๋อพี่น้องกุ้มเสือแก่งเสือเขอาพวงนั้นนี่ <c ười> พี่น้องของไทยตัวนี้ บ้านไปจังไงพากนดีใหสนั่น <c oughs> <c oughs> จิจบลแล้วนะเนาะกำลังเดินทางกลับตอนนี้มันก็สีคำน่แหละเระว่มาสี่หามงนะมันกสีคำขาม้ามากครับในพันเจยมันขี่รถมหา,า,ามากขามาอันนี้ครับรถมอไซค์มาคนระับเมื่อกีขี่รถมอไซค์มามาไเดใจเป็นตาพูดถังน,นะมี <c> ่ <oughs> อกเคเราต้อจำหลักีมีกัน,กนจ,จบเพลเสมเนาะเรื่อยๆเร่ใส่นะ พอก,กันไหมในกิบต์นานเมื่อนีร่กันมวนแห้งกันกหรอือเมื่อนี้เออพลายขนาดไม่ได้เล่นดอกส้มกา้านเล่นเล่นบนวงไฟเอา